บทที่สิบสี่ปิติปฏิทานคะถายาเทวตาสันติวิหารวานสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเน е นะพวันเตปูชิตาโสตโสดทิงกรโรนะเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานะ วากาจะพิกโวสารามิกาทานปิทานะปะติอุปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปานะภูตาสุขิตตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภเวสังเสทชาตา อัตโวปะปาติกานิยายนิกังธรัรมวะวังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขะสะกะโรนตุสังขะยังถาตุจิรังสะตังธรมโมสัทธรมทาราจะปุคลาสังโคโหตุสะ มัคคขว,ะวะัฏฐานะจะหิตายะจะอัมเหระตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยยามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตสัมปันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสานะสนสัพ สัมมาทารังปัจเจวัตปเวจฉันโตกาเลเทโวปะวัสุปะวัสตุหุติภาวะภาวายะสัตตานังสะม,มิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพธาบทที่15เทวตายุเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาณนิทุกขับปตนะัตตาจะนิททุกขายะพายาปัตตาจะนิพยาโสกับปัตตาจะนิ โสกาหวนตุสัพเพปิปานินางเอตวาวาตาวาตาอะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปะทางสัพเพเทวามะเทวานุโมทันตุสัพพะสมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา พานวนาพิระตาหนตุครับฉันตุเทวตาะตาสัพเทพุทธาพละปะตาปัจเจกานันจะยางพลังอารหันตานันเตเชนะรักขังพันธามิสะปะโซบทที่สิบหกสุมังสุมังคลาคาถาสุมังคลาคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโสถีหนตุนิรันตะรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตสส nice ุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีโสถีหนตุนิรันตะรังหนโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะโสตโสถีหนตุนิกรันตะปรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานขออนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริยัติและพระคถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจกทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาในการสวดถัทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเปรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่สร้างขึ้น ให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริยัติจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเธอ